อ๋อ เปิดภาพมาก็พาเดินเที่ยวกลางภูเขา เที่ยวกลางภูเขาชมดอกไม้สวยงาม พาชมดอกไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเรา ดอกไม้งามพี่น้องพุ้นนะ กลางภูเขา กลางภูเขา อยู่คนเดียว พาชมดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา ดอกไม้สวยกลางภูเขา มีข่อยด้วย มีต้นข่อยด้วย ดอกไม้สวยงาม ป่าโจดกลางภูเขา ค่อมบ้านเฮา ค่อมบ้านเฮาก็มี เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เบิ่งดอกไม้สวยงามพี่น้อง อยู่กลางภู พะลานหิน กลางภูเขาสวยงาม ธรรมชาติ มีข่อยภูพร้อม พาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่า เดินป่าคนเดียว ลูกน้อง หลงทางกับลูกน้องแล้ววันนี้ อ้าว ชมดอกไม้ ดอกหญ้า ชมดอกหญ้าสวยงามธรรมชาติ ดอกหญ้าสวยงามพี่น้อง ดอกหญ้าบนภูเขา งามงามงาม ชมดอกหญ้าสวย เดินป่าพาชมธรรมชาติ ชมดอกไม้สวยงาม พาเบิ่งดอกไม้สวยงาม บนลานหิน ธรรมชาติบ้านเฮา ชมดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บนพะลานหิน สวยงาม สวยงาม มีป่าโจดด้วย ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ เดินป่า พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ชมดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเรา ป่าดอกไม้พี่น้องนี่ ป่าดอกไม้นะ ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย พาชมดอกไม้สวย ชมป่าดอกไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเรา ดอกไม้สวย ป่าดอกไม้สวยงาม กลางภูเขาสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮานะ งามบ่พี่น้อง ดอกไม้สวย กลางภูเขา สวยงามธรรมชาติ มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร